อะไรทำไมถึงชอบพระกริ่งปวเรศนะครับผมแล้วก็ชอบแบบใดมากที่สุดนะครับ
รู้ครับ ครับก็กราบเรียนท่านอาจารย์ไพศาลอาจารย์สุรพล ครับอาจารย์แหม่ม แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมเนี่ย ไม่ใช่เซียนพระนะบอกก่อนถึงจะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่สวนนงนุชร่วมกับคุณกำพลสังสัจจาซึ่งท่านเป็นประธานสวนนงนุชเนี่ย แต่ผม นับถือพระ แล้วใฝ่ฝันมากอยากได้พระสมเด็จ อยากได้พระกริ่งปวเรศ แต่ถ้าเราบารมียัง ไม่ได้เนี่ยเจอของปลอมหมดเลยครับ สมัยหนึ่งที่ผมเคยนั่งเป็นผู้จัดการธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับแต่ว่า มีคน ผู้การบอกรุ่นนี้เจ๋งรุ่นนี้ดีซื้อหมด ปลอมหมดเลย
ฮะ
นะครับปลอมหมดเลย ทีนี้ วันหนึ่ง บารมีถึงก็คือว่าผมไปบวช ให้ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่อินเดีย นะครับแล้วก็ไปทั้งสี่สังเวชซึ่งบุญนั้นบุญใหญ่เปลี่ยนชีวิตเลยครับ เปลี่ยนชีวิตจากนั้นมาเนี่ย ก็ได้มารู้จักท่านอาจารย์ไพศาลนะครับรู้จักอาจารย์แหม่ม นะครับซึ่ง พระกิ่งเนี่ยที่ผมชอบ นะนี่ที่ถามถึงพระกิ่งนะพระกิ่งที่ผมชอบก็คือ รุ่น2394 2394เนี่ยก็คือเป็นรุ่นที่รัชกาลที่4ขึ้นครองราชย์ จริงๆเนี่ยในหนังสือเล่มนี้ มันจะมีประวัติศาสตร์คู่ไปด้วยตลอดเลยนะครับถ้าผู้อ่านเนี่ยสนใจเนี่ยมันจะมีเลยว่าพระเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่ได้สร้างเพื่อมาขายนะครับ เขาสร้างเพื่อเอาบุญ และเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับและพระกริ่งเนี่ยคนทั่วไปไม่มีสร้างนะครับพระกริ่งปวเรศอย่างเงี้ยไม่มีสร้างนะครับ ต้องเป็น วังหน้า หรือ แบบวังนะฮะวังหลวงสร้างนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะมีวาระชัดเจนและอาจารย์แหม่มเนี่ยเป็นคนแรกและคนเดียวนะที่บอกวาระได้ทั้งหมด ผมฟังเนี่ยผมไม่เชื่อนะ ผมตามไปดูตามไปหาข้อมูลที่อื่นบอกหลอกผมไม่ได้แล้ว มันจะตรงกับประวัติศาสตร์นะครับ อย่าง2394ร.4ขึ้นครองราชย์เนี่ย ผมจะเรียกว่ากิ่งลัญจกร เพราะว่า หน้าท่านเนี่ยจะแบบ ดูเหมือนแบบว่า เป็นสไตล์ของท่านเอียงๆนิดนึงนะครับแล้วตรงเข่าเนี่ยจะมีตอกตราสัญลักษณ์นะครับ ก็ผมเก็บรุ่นนี้เยอะเลย แต่ถ้าเก็บเนี่ย เพราะอะไร เพราะ มีคนที่ ตั้งตัว แบบ เกี่ยวกับ พระว่าเขาเป็นผู้รู้เนี่ยบอกมีไม่กี่องค์นะครับมีไม่กี่องค์มีแค่ไม่เกิน30องค์แล้วก็ไม่มีทองคำ เราลองศึกษาดู มันไม่ใช่นะ มีนะ มีด้วยเหตุผลไหน เมื่อกี้อย่างที่ผมบอก พระที่เขาสร้างกันเนี่ย เขาไม่ได้สร้างเพื่อขายนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างเพื่อเอาบุญ แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคล รู้ไหมครับว่าการที่สร้างพระแต่ละครั้งแต่ละวาระเนี่ย อานิสงส์ต่างกันนะครับ ตามความเชื่อตามที่บอกต่อกันมานะครับ พระที่สร้างด้วยเกสรดอกไม้ อานิสงส์ก็ระดับหนึ่ง พระที่สร้างด้วยไม้ก็อานิสงส์ระดับหนึ่ง พระที่สร้างด้วยปูน หิน อานิสงส์ก็ระดับหนึ่ง พระที่สร้างด้วยทองคำ อานิสงส์คือเท่าไหร่รู้ครับ 120 กัปนะ พระที่สร้างด้วยทองคำเกือบสูงสุดนะครับ เพราะเป็นธาตุที่เลิศ และพระที่มีอานิสงส์สูงสุดก็คือพระที่สร้างด้วยเพชรพลอยอัญมณี อันนั้นคือ1อสงไขยนะครับ ผมศึกษาเรื่องนี้โดยไปหาครูบาอาจารย์เขาให้ตำราให้ผมดู แล้วเกือบจะสูงสุดแล้วก็คือ 120 กัป คือทองคำ แล้วบอกว่าทองคำไม่มี สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า แล้วมันจะมีไหมล่ะ ผมก็ตามหา แต่ก็คือตามถามว่ายากไหม ยากมากๆ เพราะไม่มีใครมี จะมีเฉพาะราชนิกูล ก็บอกไงว่า คนที่สร้างก็คือวังหน้าหรือวังหลวง ฉะนั้นคนทั่วไปจะไม่มี ผมก็ค่อยๆเก็บ แล้วปรากฏว่าพอมาเจอคุณแหม่มเนี่ย แต่ละหน้าเนี่ยเขาก็มีเนื้อทองคำได้นะครับ อย่างหน้า 2394 ผมก็ได้เนื้อทองคำได้นะครับ 2404 2416 2426 2434 พระการสร้างแต่ละครั้งจะมีทองคำ เงิน นวะ หรือสำริดทั้ง5 แล้วสำริดเนี่ยทำไมต้องทั้ง5 กลับก็เยอะนะครับ สำริดทั้ง5เนี่ยกลับก็เยอะ ก็อานิสงส์ของการสร้างพระ ฉะนั้นทองคำยืนยันว่าต้องมีครับ แล้วก็มีโดยปกเล่มนี้ก็เป็นทองคำ อันเนี้ยถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ที่สวนนงนุชพัทยา จะโชว์อยู่ด้านหน้าที่พระที่มีค่ามากที่สุด แล้วเมื่อกี้ถามว่าทำไมถึงชอบพระกริ่งปวเรศ
ครับ
ผมเนี่ยศึกษาเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาด้านเดียว การที่ห้อยพระเนี่ยนอกจากการระลึกนึกถึงของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนึกถึงความดีคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเรายังหวังว่าพระพุทธคุณจะคุ้มครองเราเป็นสิริมงคลแก่เรานะครับ ฉะนั้นถ้าการสร้างพระที่ถูกต้องตามหลักต้องมีพุทธคุณ แต่พุทธคุณด้านไหนแค่นั้นเอง ผมเนี่ยจับพลังเองไม่ได้นะ แต่ผมให้ผู้ไม่มีส่วนได้เสีย คำว่าผู้ไม่มีส่วนได้เสียคือว่าเขาไม่ได้มายุ่งกับพระองค์นี้ เขาไม่รู้จักเจ้าของพระ เขาไม่รู้จักผมมาก่อน ที่แบบว่าจะต้องบอกว่าใช่ไม่ใช่ แล้วผมให้คนเหล่านี้จับพลัง โดยจับพลังเนี่ยมีทั้งคนธรรมดา คนที่ปฏิบัติธรรม ถึงพระป่า นะครับ เราจะรู้ได้ว่า ใช่ไม่ใช่ พลังเป็นยังไง แม้กระทั่งว่าคนเขมรเนี่ยเขาไม่รู้จักพระกิ่งนะ พระกิ่งปวเรศ สมเด็จวัดระฆังเขารู้แต่พระกิ่งเขาไม่รู้ ผมให้เขาจับพลังเขาบอก พระอะไรเนี่ยแรงมากๆแรงแรงมากๆแรงที่สุดตั้งแต่เขาเคยจับพลังมาเลย ก็คือพระกิ่งปวเรศผมถึง มีพระกิ่งปวเรศติดตัวทุกที่ทุกเวลา ถึงแม้จะห้อยองค์ไหนองค์ไหนผมก็เปลี่ยนไป
ครับ
แต่ก็คือผมชอบมาก
ในด้านพุทธคุณก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
เมื่อกี้พูดถึง ประเทศเขมรคนเขมรเขาจับพลังได้เราจับพลังได้นะครับ
ครับ
นะครับก็ งั้นถัดมาที่คุณซาโต้เลยนะครับผมหรือว่าพี่สัญญาพุทธนะครับในฐานะที่เป็นรองนายกสมาคมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับที่พูดถึงเขมรแล้วนะครับแนวโน้มนะครับความสนใจของ ชาวต่างชาติหรือว่าอะไรต่างๆหรือว่าในแง่ของตัวความสนใจของในประเทศหรือว่าต่างประเทศเองแล้วเนี่ยมีแนวโน้มสนใจพระกริ่งปวเรศยังไงบ้างนะครับผมทั้งในปัจจุบันแล้วก็พี่ซาโต้มองว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับก็ขอบคุณพี่ทิพย์มากครับที่จริงนะบอกตรงเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องเลยเรื่องพระ แต่มีที่บ้านมีพระเยอะไหมเยอะ นะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะ รู้เรื่องกับพระกริ่งปวเรศถามว่าชอบพระกริ่งปวเรศชื่อชอบอะไรหรือเปล่า ชอบชื่อ เพราะดี เลยเอ้ยได้กริ่งปวเรศ ที่จริงที่บ้านก็มีพระเยอะแต่เราไม่ได้เคยศึกษา นะฮะเราอยู่วงการท่องเที่ยวนะฮะไปแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเขาก็ให้มาทำอะไรฮะเก็บ ไว้ที่บ้านไม่ได้เคยแบบว่าห้อยคือแล้วก็ห้อยมั่งไม่ห้อยมั่งก็แล้วแต่แต่พอมาเจออาจารย์แหม่ม อาจารย์แหม่มให้บอกพี่ซาโต้ ทำกิ่งปวเรศให้พี่ซาโต้บอกคนนี้ให้เราเรื่องอะไรไม่รู้เขาให้มารุ่น2404เราก็มาก็ยังดีนะทางพี่ภูดลก็ไปเลี่ยมทองมาให้เลี่ยมทองมาให้เป็นของฝันนะฮะแล้วก็มาใส่เชื่อไหมพอใส่ไปปุ๊บเกี่ยวกับเรื่องพุทธคุณ พอเราก็มาศึกษาเพราะว่าอะไรพอมาปุ๊บอาจารย์แหม่มเขามีใบ cer มาให้พอใบ cer ไปปุ๊บเรารู้ที่มาที่ไป ว่ามันมายังไงแต่ที่เกิดว่าที่เราไปที่อื่นจังหวัดอื่นเขาให้มาเราไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงสร้างมาจากไหนตรงไหนแต่พอรู้มาปุ๊บนะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยที่นั่งฟังเนี่ยโอ้โหแบบเหมือนกับอะไรนะเปิดหนังเป็นซีรีส์เลยตั้งอาจารย์ไพศาลทุกๆท่านมาเฮ้ยสร้างมายังไงตั้งไหนมาตำนานมายังไงยังไงปุ๊บแล้วพอมาสรุปที่ พี่คมสันมาปุ๊บว่ากิ่งปวเรศนี่สร้างยังไงไงเฮ้ย มันเป็นที่เรื่องที่น่าติดตามนะฮะเพราะว่าเราอยู่อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะเราพานักท่องเที่ยวนะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่เราไม่เคยมารู้เรื่องกิ่งปวเรศเลยนะครับผมที่จริงนะตอนนี้ผมก็ไปเที่ยวต่างประเทศมาวันนั้นห้อยพระกิ่งปวเรศสาโต้ห้อยพระอะไรเนี่ยเฮ้ยมันดีอย่างนี้เราก็บอกอาจารย์ มีคนถามองค์นี้เราราคาเท่าไหร่เพราะเราไม่เคยมาซื้อขายกับเกี่ยวกับพระอย่างที่คุณคมสันบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้เคยซื้อขาย
ครับ
ณตอนนี้นะพอไปปุ๊บนะเพื่อนที่อยู่12 ปันนาซาโต้ห้อยอะไรเหรอมีคนถามอ่ะแต่นี่เหมือนกับเราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วดิเลยอาจารย์แหม่มทำยังไงไหมมีพระอะไรไหมที่เราจะสามารถจัดจำหน่ายแต่นะถ้าอยากให้ผมมาห้อยนะขอของจริงนะคือเรานะเราเป็นคนศาสนาพุทธใช่ไหมฮะเรานะค้าขายเราก็อยากจะได้ของจริงนะฮะเราไม่อยากจะได้ของปลอมไปหลอกเขาณตอนนี้บอกจริงอะพระแต่ละที่นะฮะด้วยสมเด็จก็ดีพระอะไรก็ดีเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศ ส่วนมากนะฮะของคนไทยเนี่ยรู้สึกจะไม่ค่อยเหลือเลยนะฮะแต่วันนี้รู้สึกว่าเป็นการที่ปลาบปลื้มมากนะที่ว่าเราได้มาพระกิ่งปวเรศเนี่ยถามจริงอ่ะวันนี้ยังห้อยเลยยังห้อยที่อาจารย์แหม่มให้เลยว่าห้อย2404แต่ก่อนผมว่ามีพระเยอะแต่เฮ้ยพอมาวันนี้มาพระกิ่งปุ๊บเราพอมาฟังอาจารย์ก็พูดก็ดีเฮ้ย น่าศึกษาวันนี้ผมกลับไปผมก็ต้องมาศึกษาอีกทีว่าพระกิ่งปวเรศมันดียังไงพุทธคุณดียังไงแล้วเหมาะสำหรับใคร นะฮะอย่างนี้ผมว่าท่านงานนี้แบบว่าใครไม่มาในงานนี้ผมว่าเสียดายไป อย่างมากเลยว่าตำนานพระกิ่งปวเรศเดี๋ยวพี่อาจารย์แหม่มหนังสือเล่มนี้ในยังไงก็แล้วแต่หนึ่งเล่มต้องเป็นของผมครับผม เมื่อกี้ที่บอกว่า 3,000 แพงไหม ไอ้คำว่าแพงก็คือแพงแต่เมื่อกี้พออาจารย์พูดแต่ละหน้ามันมีคุณค่า จริงหรือเปล่าน้ำหกผมก็ยังปัดเลยแต่หนังสือที่จะซื้อมือหนังสือพิมพ์โอเคขาดไปแต่เล่มนี้เนี่ย ผมว่าไม่รู้อาจารย์แหม่มทำกี่เล่มก็ไม่รู้นะฮะจะอาจารย์แหม่มจะทำเล่มรุ่นที่2หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้แต่วันนี้ทุกท่านนะฮะมาในงานนี้แล้วสละฮะ 3,000 บาท ถึงเราไม่ใช้แต่ให้ลูกให้หลานแต่ที่ดีเขา มีกิ่งปวเรศสักทุกท่านเนี่ยหนึ่งองค์ก็ยังดีนะถ้าไม่มีนะฮะเนี่ยคุณคมสันเนี่ยมีเยอะเลยฮะสนใจได้แต่ใจจริงนะก็อยากให้เรียนรู้จริงๆอยากให้ไปที่สวนนงนุชนะฮะผมไปดูนะฮะโอ้โหตะลึงมากเฮ้ยทำไมกิ่งปวเรศทำไมเยอะแยะมากเลยไม่มากขนาดนี้มีกิ่งปวเรศทองคำด้วยแต่ที่ไปที่นี่นะฮะต้องดูดีนะฮะเพราะว่าเขานี่ safety box อย่างแรงเลยนะฮะบางทีเนี่ยเข้าไม่ได้นะฮะเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเราอึ้งเลยว่าอึ้งเลยโอ้โหทำไมพระกิ่งเยอะแยะมากแต่วันนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยมาเนี่ยองค์นี้ผมไม่ให้ใครแล้วแต่ถ้าองค์ต่อไปไม่แน่ฮะมีการจัดจำหน่ายครับผม
ครับแล้วในแง่ของตัวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นที่สวนนงนุชเอยหรือว่าคนที่เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยเห็นแล้วเนี่ยมีความสนใจพระกริ่งปวเรศเพิ่มมากขึ้นไหมครับ
คือณตัวนี้ถามจริงนะณตัวนี้ต่างชาตินะคนจีนก็ดีนะเขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระอะไรนะปิดตาแต่ตอนนี้ที่มาแรงก็คือหลวงพ่อรวยนะฮะแต่ถ้าเกิดเราช่วยสนับสนุนเรื่องกิ่งปวเรศนะผมว่าณตัวนี้มาอยู่ที่พวกเราว่าสื่อยังไงสื่อออกยังไง
อ่า ครับ
ใช่ไหมเราจะโปรโมทยังไงแต่วันนี้ต้องขอบคุณผู้ทุกท่านนะที่มาเนี่ยเป็นกระบอกเสียงนะฮะอย่าให้กิ่งปวเรศโปรโมทออกทางด้านใน
อ่า
ทางด้านใน
ครับ
นะครับ ผมว่าทุกวันเนี้ยผมว่าในแล้วแต่ทุกคนมี Facebook หมดแล้ววันนี้เรามากับอาจารย์แหม่มใช่ไหมแน่นอนออกไปปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนติดตามนะฮะผมว่าในทั้ง 5-6 ท่านเนี่ยแน่นอนต้องพูดผมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมติดต่อกับพวกสิงคโปร์มาเลจีนเนี่ยส่วนมากนะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าเฮ้ยณตัวเนี้ยผมมาในงานเปิดตำนานพระกิ่งวเรศแน่นอนใครต้องถามนะองค์ละเท่าไหร่
อ่า
แน่นอนครับผม
ครับแล้วสอบถามที่คุณเลยนะครับในแง่ของสวนนงนุชเนี่ย ได้ข่าวว่ามีเป็นเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับอาจารย์แหม่มก็ไปเหมือนไปแนะนำด้วยบางส่วนนะครับตรงเนี้ยมีชาวต่างชาติให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับผมในบริเวณนั้นนะฮะ
ครับ ชาวต่างชาติโดยเฉพาะ ชาวจีนชาวทิเบตเขาจะรู้จักพระกิ่งปวเรศเป็นอย่างดีนะ
ครับ อ่า
ก็เพราะเขาก็มีพระของเขาที่เป็นมีหม้อยารักษาโรคเนี้ยพระอาจารย์รักษาโรคเหมือนกัน
อ่า ครับ
วันนั้นผมได้มีโอกาสบรรยายให้ท่านทูตของภูฏาน ฟัง ท่านก็รู้จักเลย นะครับแล้วก็ท่านก็เอารูปให้ดูเลยว่าที่นั่นก็นับถือพระนี้เหมือนกัน นะครับก็รู้จักเยอะครับแล้วก็ จริงๆเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะอธิษฐานขอการรักษาโรคด้วย
อ่า
นะครับก็คือมีพระองค์เนี้ยก็คืออธิษฐานเรื่องขอให้แบบโรคภัยไข้เจ็บเบาบางลงนะครับคนรู้จักเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเชื่อไหมครับมีแต่คนแบบอยากได้จะไปซื้อที่ไหน
อ่า
ที่นั่นผมไม่ได้ขาย เพราะว่าผมให้เป็นความรู้
ครับ
กับคุณโต้งเนี่ยคุยกันเลยว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ความจริงก็ไม่ปรากฏ
ครับ
แต่เราก็คือไม่โจมตีใคร แต่เราก็คือเอาให้คนกราบไหว้บูชาโดยเฉพาะเยาวชนไทยเองเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าวัดก็เลยเด็กที่ไปสวนนงนุชเข้าตรงนี้ทุกคนครับ
อ่า อ่า
ปีหนึ่งประมาณ 500,000 คนนะครับที่ต้องไปไหว้พระตรงนั้นฉะนั้นคือเป็นสิ่งที่เรามุ่งหวังตรงนั้นเราไม่ได้มองว่าจะมาพาณิชย์ค้าขายแต่เราต้องเอาของจริงให้เขาเห็นแล้วก็เห็นว่าถ้าทอง ก็ต้องมีตรวจทางวิทยาศาสตร์ให้เห็นว่ามีทองตรงไหนกี่เปอร์เซ็นต์ที่นั่นมีให้หมดนะให้เรียนรู้ว่าอย่าไปเชื่อคำพูดเฉยๆ
อ่า ครับ
นะครับมีหลักฐานให้เห็นมีอะไรให้เห็น
ครับ
นะครับ
ครับผมก็ถือว่าสวนนงนุชเป็นส่วนกลางศูนย์กลางการเรียนรู้เรื่องพระกริ่งปวเรศอีกจุดหนึ่งเหมือนกัน
คือพระเครื่องทั้งหมดเลยครับที่อยู่ในประเทศไทยที่เจ๋งๆ
ครับ ครับ
จะอยู่ในนั้นครับ
ครับ
เงินทั้งชีวิตนะครับอยู่ตรงนั้นเลยครับ
นะครับก็อาจารย์แหม่มมีอะไรเสริมในช่วงแรกไหมครับผม
ก็ ขอขอบคุณนะคะบรรดาอาจารย์ และก็ผู้รู้ทุกท่าน ที่มางานนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการอ่านหนังสือที่แหม่มเป็นคนเขียนขึ้นมาเองนะคะ การที่ มีผู้รู้ทุกท่านนะคะ ทุกสาขาอาชีพมาคอมเมนต์เนี่ยแหม่มดีใจนะคะ ดีใจที่ แหม่มเนี่ยสามารถให้ความรู้กับผู้ที่ไม่รู้ให้รู้มากขึ้นได้ แล้วก็เป็นแนวทางในการเก็บสะสมได้ เพราะว่าการที่ตัวเองเนี่ยจะทำอะไรออกไป มันต้องมีคอมเมนต์ ต้องเปิดฟัง คอมเมนต์ดีหรือไม่ ไม่ใช่ว่าเราว่าเราดีของเราดีอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ดีที่สุด จากฟังคำคอมเมนต์ของทุกท่านนะคะ แหม่มรู้สึกว่าดีใจมาก ดีใจที่ว่าแหม่มสามารถทำหนังสือให้คนทุกคนนะคะเข้าใจ แล้วก็เป็นแนวทางในการเก็บสะสมได้จริงๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ คมสันมีอะไรเสริมไหมครับ
ครับก็ ขอกล่าวถึงหนังสือเล่มนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
หนังสือเล่มนี้เดิมแหม่มก็ เล่าให้ฟังว่าเขาจะทำหนังสือแล้วก็ขอเอาพระไปลง
ครับ
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกแหม่มว่าเฮ้ยแหม่มต้องกล้านะ เพราะว่าบางทีเนี่ยข้อมูลที่ให้คนเรียนรู้อยู่เนี่ย มันไม่ใช่ข้อเท็จจริง ฉะนั้นเนี่ยเราต้องกล้าบอกความจริง
ครับ
นะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เขาเล่าขานกันมา ในอดีต แต่เรามีวิทยาศาสตร์ยืนยัน มีประวัติศาสตร์ยืนยัน
อ่าฮะ
นะครับ ดูเก๊แท้ยังไง มีวิธีดูนะครับ
ครับ
แต่แหม่มบอกว่าอ้าวถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวก็เก๊ออกมาเต็มเลยทีเนี้ยรู้แล้วล่ะแล้วมีเคล็ดลับยังไง ผมบอกว่า เฮ้ยแหม่มก็ต้องบอกนะ เพราะว่าเราทำหนังสือเนี่ยเราก็ต้องให้เขารู้จากข้อเท็จจริงเลย แต่เก๊แท้ไงผมยังไม่บอกตอนนี้นะ มาซื้อหนังสือ
อ่า ดูที่หนังสือนะครับก็จะรู้ว่าเก๊แท้เป็นแบบไหน
แล้วจะรู้
เสริมนิดนึงนะคะ พวกพี่ๆเขาจะบอกแหม่มบอกไปเถอะ แต่แหม่มมันจะกลัวว่าการที่เราไปชี้ชัดว่าดูแท้ตรงไหน ดูเก๊ตรงไหน เพราะพูดตรงนะคะ มือเก๊เนี่ยเขารอตรงนี้อยู่แล้ว สิ่งที่เขาสร้างออกมาแล้วคนเขาดูว่าเก๊ถูกไหมคะ แต่ถ้าเขามาดูปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าเออ ตรงเนี้ยที่เขาเก๊ไม่ได้ เขาก็จะพัฒนาฝีมือ ค่ะ พัฒนาไปอีก แต่ที่แหม่มกลัวที่ไม่อยากมาทำตั้งแต่แรกค่ะ แต่ตอนนี้คือทุกคนบอกว่าพี่คมสันบอก แล้วก็พวกอาจารย์บอก ทุกท่านบอกว่าแหม่ม ถ้าแหม่มจะกลัวคนที่เขาทำพระเก๊ โดยการที่แหม่มไม่ยอมบอกว่าดูเก๊แท้ยังไง อันนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ย เคยใช่ไหมคะ เวลาไปให้ใครดูก็จะบอกว่าอันไหนเก๊อันไหนแท้ แต่เราก็ไม่รู้ให้ของกูมันเก๊ตรงไหนวะ <laughs> เคยใช่ไหมคะ มีในใจต้องคิดแล้ว คือถ้าเราตอบได้อะ ถึงแม้เราจะมีของเก๊แต่มันก็จะจบ มันจะไม่คาใจ นึกออกไหมคะ แหม่มก็เลยอ่ะ เชื่อทุกท่านว่า แหม่มออกมาบอกก็ได้ว่าดูยังไงนะคะ ซึ่งข้อมูลความรู้วิธีการดูเก๊แท้ยังไงก็จะมีในหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ลองศึกษากันดู เก๊แท้ตรงไหนยังไง แล้วก็วิธีการดูยังไงไม่ให้ได้ของเก๊ ถ้าอยากรู้มากกว่าการอ่านหนังสือก็ลงคอร์สอบรมกับแหม่มได้นะคะ เพราะบางอย่างอ่านแค่หนังสือไม่รู้เรื่อง แต่ว่า ค่ะก็จะมีการเปิดอบรม อันนี้รุ่นที่ 5 นะคะ วันที่ 24 มีนาคมนี้ค่ะ เพราะว่ารุ่น 4 ไปแล้ว ทุกท่านที่เคยศึกษาเรื่องพระกริ่งปวเรศก็จริงนะคะ เคยอ่านหนังสือเคยรู้ทุกสิ่งอย่าง แต่ยังดูไม่ออกว่ามันเก๊แท้ตรงไหนถูกไหมคะ แต่ถ้ามาอบรม ทุกคนจะสามารถ บอกได้ทันทีค่ะว่า อ๋อดูตรงนี้ อ๋อเวลาดูเก๊ดูแท้ อย่างเงี้ย ดูยังไง อันนี้ขอ confirm ใช่ไหมคะ นักเรียนที่เรียนไป <laughs> คือทุกท่านที่มาเรียนนะคะ เขาจะรู้เลยว่าดูยังไง อ๋อ ตรงนี้นี่เอง อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อย่างเงี้ยค่ะ จะอ๋อทันทีเลย อย่างที่แม่บอกค่ะ ทุกวันนี้เก๊ได้เลยนะคะ 99% เลยนะคะ 99% แต่ถ้ามาอบรมมาศึกษา ไอ้ 1% เนี่ยค่ะ เป็นการชี้ขาดว่าของเราเก๊หรือแท้ มันจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ผมถามแหม่ม
ค่ะ
คือสิ่งที่แหม่มกลัวแต่แหม่มก็เจอนะคือไปนั่งรายการประกวดนะเป็นกรรมการประกวดเนี่ยเจอของปลอมมาส่ง แล้วจะบอกเขายังไงว่าอันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยถึงจะใช่ เจอมาแล้วนะครับแล้ว วันนั้นตอบไปไงแล้วเขาก็ประทับใจเขาก็พอใจแล้ว ก็คือโอเคไม่ได้โกรธอ่ะลองบอกเหตุการณ์นั้น
ใช่ค่ะ ก็คือทุกครั้งเวลาแหม่มนั่งตัดสินพระกริ่งปวเรศนะคะ มีทั้งพระเก๊และพระแท้ ซึ่งก่อนที่เขาจะไปซื้อคูปองของทุกๆงาน แหม่มนั่งอยู่3งานตอนนี้นะคะ แหม่มเจอเยอะ แล้วก็ทุกครั้งแหม่มจะมีเขาเรียกว่าอะไร แหม่มมีมาตรฐานของแหม่มเอง อย่างบางท่านเนี่ยเอามาส่งแหม่ม5องค์นะคะ แหม่มตีเก๊ไปละ3อีก2องค์แหม่มแท้ แต่ทุกครั้งที่แหม่มรับพระกริ่งเข้ามานะคะ หรือผ่านจากตาแหม่มเข้ามาสู่รอบตัดสินรางวัล แหม่มจะอธิบายทุกครั้งเลยนะคะว่า ของคุณเก๊ตรงไหน ของคุณแท้ตรงไหน แหม่มจะชี้เขาจะได้ พอแหม่มพูดปุ๊บ เขาถึงบางอ้อเลย เขาบอก อ๋อ โอเคครับอาจารย์ผมเข้าใจแล้ว จากที่ทุกครั้งที่เวลาไปส่งพระประกวดใช่ไหมคะอาจารย์ บางท่านก็บอกว่าเก๊แท้ แต่เขาก็ข้องใจอะของเขามันเก๊ยังไง นึกออกไหมคะ แล้วเขาก็บอกไม่ได้ คนส่งก็รู้สึกนอย เอ๊ะ มันเก๊ตรงไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่รู้ ถูกไหมคะ แต่แหม่มไขข้อข้องใจเขาได้เลยว่าตรงไหน แล้วเขายอมรับนะคะ เพราะแหม่มชี้เป็นจุดเลย เขาจะยอมรับแล้วก็ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ แหม่มก็จะอธิบายเขา แล้วเขายอมรับเขาก็โอเค
อาจารย์แล้วทีนี้ผมสอบถามนิดนึงแล้วในเทรนด์ครับหรือว่าแนวโน้มของการส่งประกวดพระกริ่งปวเรศเนี่ยในแต่ละงานเนี่ยมันมีจำนวนเพิ่มขึ้นไหมครับอาจารย์
จากที่แหม่มไปนั่งนะคะ มันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่กรณีที่ว่างานประกวดที่จัดมาเนี่ยมันตรงกับเทศกาลอะไรหรือเปล่า ถ้าบางครั้งอ่ะวันหยุดยาวๆเนี่ยคนก็น้อยใช่ไหมคะอาจารย์ <laughs> ก็คือจังหวะที่ท่าน นายกสมาคมทั้งหลายที่จัดประกวดนะคะที่จะเจออุปสรรคก็คือ ตรงวันหยุดยาวเกินไป คนมาส่งก็คือจะติดเหมือนกับธุระอะไรเงี้ย
ครับ
แต่แนวโน้มในการ ประกวดพระกิ่งปวเรศเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะคะ
ก็คือเริ่มเห็นคนเนี่ยก็เริ่มเอาพระกริ่งปวเรศเนี่ยเริ่มมาประกวดมากขึ้น
ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่แหม่มไปประกวดพระเลยนะคะเมื่อ15 ปีก่อนเนี่ยแหม่มจำได้เลยว่าแหม่มไปงานแรกเลยเนี่ยซึ่งวันนี้ มิสเตอร์แซนลีนั่งอยู่ด้วย <laughs> คือเราไปประกวดพระด้วยกันตลอดคือเจอกันตลอดอะค่ะแล้วพระกิ่งปวเรศยุคแรกไม่มีประกวดนะคะไม่มีประกวด แต่พอมีสมาคมหนึ่งเขาจัดประกวดเข้ามา เขาก็ไม่สามารถแบ่งแยกได้ว่าปีอะไรใช้แต่คำว่าพระกริ่งปวเรศคือรวมหมดเลยแต่ตอนนี้ วงการของพระกริ่งปวเรศเนี่ยมันขยายขึ้นนะคะคุณกิวี่ขยายขึ้นมาก จากการแบ่งวาระสร้างในอะไรร5ทรงผนวดภิกษุร5ทรงผนวดสามเณรปลายไม้เท้าหน้านาง ปากหอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นประดับทองคำพิมพ์แต่งประดับทองพิมพ์แต่งไม่ประดับทองอย่างเงี้ยค่ะยุคต้น อย่างเงี้ยค่ะ จะเริ่มมีการจำแนก
อ่าฮะจำแนกตามเรื่องของตัวระยะเวลา
ใช่ค่ะแต่สมัยก่อนเนี้ยการประกวดนี้จะบอกเลยว่า
อ่า
ประกวดรายการพระกริ่งปวเรศ คำเดียวสั้นๆรวมหมดเลยซึ่งมัน15 ปีผ่านไป มันเป็นการขยายมากขึ้นเริ่มมีความจำแนกความสำคัญมากขึ้นของแต่ละปี เหมือนกับมันเจาะจงเลยอะค่ะ
ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะจะมีบอกทุกรายละเอียดเลยนะคะของแต่ละปีแต่ละวาระในการสร้าง
ครับก็จะย้ำ จริงที่อาจารย์แหม่มพูดก็คือ ผมเนี่ย ประกวดจนได้ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพทีนี้ การที่เราไปส่งกิ่งปวเรศเนี่ย
ครับ
จะเจอรวมมันหมดเลย รวมว่า ยุคต้นกิ่งยุคต้นฉะนั้นผมมันจะต้องย้ำเพราะผมละเอียดตรงที่ว่าผมจะไม่ส่งพระแข่งกันเอง นะถ้าส่งพระกันเองอ่ะก็คือ มันก็ไม่มีประโยชน์ ผมก็ต้องแยกแล้วไปเจอหลายท่านที่ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีความรู้ก็จะแบบ
ครับ รวม
ตีมั่วเลย บางทีต้องไปถกกันอ่ะ แล้วก็จะเห็นว่าเขาไม่ค่อยรู้นะครับแต่ก็ไม่อะไรก็เราส่งเท่าที่แบบที่เขารับได้
ครับ
ครับแต่ พออาจารย์แหม่มมานั่งเนี่ยถ้าเราหนังสือก็จะแยกตามหนังสือนี้เลย
ครับ
ก็จะไม่แข่งกันเองนะครับ
ครับ ครับก็สำหรับ